ค่ะพี่น้อง ถึงเวลาใส่น้ำหมักขี้วัวอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ น้ำหมักขี้วัว เห็นบ่คะพี่น้อง ตาเขาจะเป็นเข้มข้น เขาก็ให้มันเข้ากันก่อนเนาะ แต่ว่าหนูจะไม่เทใส่บัวรดน้ำเนาะ เพราะว่ามันชอบตัน ตันฝักบัวเขาน่ะพี่น้อง หนูจะใช้ตวงแบบนี้เนาะ แล้วหนูก็จะมาเทใส่ถังแบบนี้ แม่นค่ะ นี่ ก็จะตวงแบบนี้ ก็จะไปเทใส่ถังแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เบิ่งจากสีค่ะ เราก็เจือจางกันไปเนาะ แต่ว่าหนูบ่ให้จางมากดอกพี่น้อง หนูจะให้เข้มข้น มันได้ผลไวค่ะพี่น้อง ถ้าเราทำการหมักหรือการย่อยสลายไปแล้วเนี่ย แร่ธาตุอาหารมันจะรวดเร็ว บ่คือจั่งเราใส่ฝุ่นนะคะพี่น้อง ถ้าเราใส่ฝุ่นเราก็ใช้เวลาหน่อย แต่ว่าถ้าเราหมักให้เขาย่อยแบบย่อยธาตุอาหารออกมาหมดแล้วเนี่ย มันจะไว ใส่แป๊บเดียวก็จะเขียวเนาะ เราไปดูตอนใส่กันนะคะ นี่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำหมักขี้วัวที่เราผสมไปแล้วเนาะ แล้วก็เทใส่ไปอย่างนี้เลย ก็ตักใส่ไปธรรมดาเขาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูว่าเขาจิรวดเร็วทันใจเหมือนกว่าที่เราจะใส่ฝุ่นเนาะ แม่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งด้วยพี่น้อง หลังจากที่หนูทำการฉีดพ่นน้ำมะกรูดเนาะ ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆล่ะค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ จนได้พริกที่มันแตกยอดแตกใบอ่อนๆแบบนี้ค่ะ สีอ่อนๆแบบนี้เนาะ คือเขาจะแตกใบขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนนี่มันเป็นใบแห้ง ใบกรอบ ใบตายนะคะ เป็นเพลี้ยลงเนาะ ก็ฉีดพ่นมาเรื่อยๆพี่น้อง มีนมสดมีอะไรก็เอามา นมจืดนะคะ เห็นบ่คะ แตกเนาะ แตกข้างล่างก็แตกนะคะ อันนี้คือธรรมชาติ คือไม่มีสารเคมี ปลอดสาร 100% ถ้าเฮาหัดเฮ็ดหัดทำแต่มื้อนี้ เปลี่ยนใจซะตั้งแต่ตอนนี้ อีกต่อไปข้างหน้าเราก็จะสบาย เราก็จะได้ไม่ได้พึ่งสารเคมีแต่อย่างใดเนาะ แต่ถ้าทำการซื้อขายนะมันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของหนูนี่บ่ได้เอาไปซื้อขายจั่งใด ถ้าเหลือจริงๆอะถึงจะขายเนาะ แต่ส่วนมากหนูจะเน้นการกินในครอบครัวเนาะ อันนี้ใส่โหระพาค่ะ เน้นการกินในครอบครัวเราก่อนอันดับแรก ถ้าเหลือจากนั้นเราก็ถึงจะขายไป คนละ 20 30 อันนี้หนูบ่ได้มีพื้นที่หลายเนาะพี่น้องเนาะ แม่นค่ะ นี่ ก็เทใส่แล้วค่ะพี่น้อง ผักอีตู่เนาะค่ะ อันนี้ใส่ไปเลย หนูว่ามันจะได้ผลไวกว่าเนาะ ถ้าทำการย่อยสลายน้ำหมักขี้วัวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มันมีคนถือกล้องให้ มื้อนี้ก็ไปธุระเพิ่งกลับมาเนาะค่ะ เพิ่งจะได้ทำ เพิ่งจะได้เข้าสวนเนาะ พี่น้องก็เบิ่งเวลาหนูก็แล้วกัน เดี๋ยวประมาณเที่ยงครึ่งหนูก็ต้องออกไปขายของ เวลาหนูก็มีอยู่แค่นี้แหละ ทุกๆวันวนไปวนไป เวลาเข้าสวนก็น้อยเนาะ หนูก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพ่อๆ แม่ๆ ที่ว่าอยากเฮ็ดอยากทำอยากปลูกเนาะ นะจ๊ะ คือถ้าใครมีเวลาอยู่บ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเข้าสวนเราก็ได้ออกกำลังกายด้วย สองก็คือทำให้จิตใจเราสบาย ไม่ฟุ้งซ่าน บ่คิดหยังหลายนะพี่น้อง บางทีทุกวันนี้ปัญหามันก็เยอะเนาะ รอบด้าน หลายเรื่องหลายปัญหา ถ้าเราเข้าสวนเรามีเวลาอยู่กับผักกับสวนของเราเนี่ย เราก็จะมีความสุขไง นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ด้วยค่ะนี่ ใบแมงลัก นี่ก็แตกออกแบบนี้เลยค่ะ ธรรมชาติไม่มีสารอะไรเนาะ อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งถัง นี่ผักอีตู่ถ้าเขางามอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุอาหารดินดีหยังดีนี่เขาจะเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูจะต้องได้เด็ดออกเพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งใหม่เนาะ แตกยอดใหม่ แตกกิ่งใหม่นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เวลาประมาณ 5 โมงเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็จะมีเวลา วันนี้มีเวลาน้อยมาก แต่ก็ต้องออกไปขายของอีกเนาะ หนูก็เลยเอามาให้เบิ่ง นี่ค่ะ ต้นหอม จะถูกกับน้ำหมักขี้วัวมาก จะได้ตัดออกเนาะ ตัดออกแล้วก็ไปคั้นส้มนะพี่น้อง ตัดออกก่อนอันดับแรก แล้วรอให้เขาแตกยอดใหม่ รอให้เขาแตกยอดใหม่เนาะ เป็นต้นเป็นหยังขึ้นมาใหม่นะคะพี่น้อง แม่น อันนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าน้ำหมักขี้วัวมีคุณสมบัติเป็นยังไง ได้ผลยังไง แม่นค่ะ หนูจะใช้แบบนี้ล้วนๆ หนูจะหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีเนาะ พี่น้องก็เบิ่งโหระพา นี่ ต้นอวบ บ่ได้ใส่เลยค่ะพี่น้อง ไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเขาฝึกเจ้าของตั้งแต่ตอนนี้เขาก็สบายแล้วพี่น้อง 2-3 ปีข้างหน้าไปเขาก็รู้แหละ รู้เทคนิคในการดูแลบำรุงรักษาสวนของเราเนาะ รู้เทคนิคในการดูแลว่าเราจะใช้ตัวไหน สมุนไพรอะไรยังไง ลางเทื่อน่ะ ของอยู่นำไฮ่นำนาเฮามันก็เป็นสมุนไพรได้เด้พี่น้อง เราก็ใช้ได้จริงด้วย แต่เราก็มาผสมกับหนึ่ง ผงซักฟอกเนาะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ย หรือน้ำยาสระผม เอามาผสมอย่างเงี้ย แล้วก็มาฉีดพ่นเนี่ย มันก็กำจัดได้ส่วนหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ 100% ทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่ได้ 100% ทั้งหมด นี่ค่ะพี่น้อง หนูจะเอาให้เบิ่ง อันนี้เด้อที่เป็นแมงนี่ นี่เห็นบ่ หนูจะได้มาทำการฉีดพ่น โอ้โห นี่ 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 แมลงวันทองเต็ม เดี๋ยวจะได้ป๊อกกี้มาฉีดเนาะ เดี๋ยวจะทำการฉีดวันนี้แหละ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวหนูจะมาถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ แมลงวันทองบุกแหละ ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเว้ามาคุยกันแน่ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ บางทีหนูได้ตอบคอมเมนต์อาจจะค่ำๆเนาะค่ะ เพราะว่าไปขายของกลับมา พิกัดอำเภอบัวใหญ่ บ้านสีมาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เข้ามาเบิ่งเข้ามาคอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดปลูกผักอยู่ทางใด ฮ้อนบ่หนาวบ่ เดี๋ยวหนูขออนุญาตจะทำการฉีดพ่นแมลงวันทองก่อนนะคะ นี่ ต้นนี้เลย เดี๋ยวจะเอาผลตอบรับมาให้ดูนะคะ แม่นค่ะ นี่เนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ อันนี้คือหนูบ่มีหม่องปลูกเนาะค่ะ ตามจริงแล้วน่ะ ตามความเป็นจริงแล้วเราไม่ต้องปลูกด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือตั้งโอเนาะ อันนี้ฮอยตัดไปใหม่ๆ เด้อค่ะนี่ นี่เห็นนั่น ตอซังมันเนาะค่ะนี่ ฮอยตัด แม่นค่ะ นี่ก็ฮอยตัด เพราะว่าตัดออกไปเรื่อยค่ะ สิทาให้มันนี่บ่ได้ดอก เพราะว่ามันแก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตามจริงแล้วไม่ต้องปลูกด้วยกัน เพราะว่าหนูไม่มีพื้นที่ปลูกเฉยๆ ปลูกแยกกระถางเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำหมักขี้งัวเด้อค่ะ บ่ได้ใส่อีหยังเลยเด้อนี่ อันนี้ก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ ถูกกันมากคือสะระแหน่กับน้ำหมักขี้วัวเนาะ งามอีหลีพี่น้องนี่ แม่นแต่เด็ดแม่นแต่แตกเลยค่ะ ร้อยอย่างนี่ ถูกกันมากคือน้ำหมักขี้วัว อันนั้นใบแมงลักผักอีตู่พี่น้องเห็นบ่ แตกเป็นพุ่ม เด็ดออกไปหลายรอบแล้วเด้อจ้ะ คือถ้าโตเท่าไหร่เราก็เด็ดออกไปเลย เด็ดออกไปไว้กินไว้รับประทานเราเลยเนาะ ไม่ต้องให้ออกดอกแล้วแก่ ถ้าต้นแก่เราไม่สิตายพี่น้อง หมายถึงว่าถ้ามันออกดอกเนาะ แต่ถ้าเราเด็ดออกไปเรื่อยยอดใหม่มันก็จะออกมาตลอดไง มันก็จะเป็นยอดอ่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่เอามาให้เบิ่งเนาะ ว่ามันถูกกันยังไง งามแบบใดเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกกินปลูกหยัง ถ้าทำขายทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องมีพื้นที่เยอะ แล้วก็ต้องเตรียมดินให้ได้เนาะ อันนี้หนูก็บ่ได้ซีเรียสเนาะพี่น้อง เพราะว่าหนูปลูกไว้กินในครัวเรือนของหนูเนาะ แม่นค่ะ ปลูกไว้กินในครัวเรือนของตัวเอง อันนี้ก็บักถั่วพูต้นเก่าแล้วค่ะนี่ หน่วยก็เริ่มออก ดอกก็เริ่มหลายละ หน่วยก็เริ่มออก ดอกก็เริ่มหลายแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ก็ต้นเก่า หนูก็สะออนแต่อันสีม่วงนี่แหละ เดี๋ยวหนูจะได้ทำการวัดเนาะ เบิ่งหน่วยนี่ หนูต้องเอาวางไว้แบบนี้เนาะ เพื่อที่จะมันขยายตัวได้ยาวได้ใหญ่พี่น้อง เหมือนอย่างลูกนี่ คือเขาจะยาวไปได้อีกสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แม่นค่ะนี่ เหมือนอย่างลูกนี่แหละ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ใช้น้ำหมักขี้วัวไป แม่น อันนี้คือต้นบักพริกพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นบักพริก หนูก็บ่รู้จะทำยังไงเนาะ นี่ ขึ้นกับค้างถั่วพูแบบนี้เนาะ อันนี้คือลำต้นเนาะค่ะ นี่คือลำต้น นี่โคนข้างล่างเนาะ ขึ้นเอง หนูไม่ได้ทำการถอนออกเนาะ เพราะว่าหนูเห็นว่ามันโตแล้ว ออกดอกแล้ว หนูก็เอาไม้แบบนี้เลย มันสิขึ้นมาฮอดพี้พี่น้อง มันสิท่วมบักถั่วพูแล้วแหม อ่ะ อันนี้คือค้างบักถั่วพูเนาะค่ะ ค้างถั่วพูเนาะ แล้วก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นี่ ดอก พี่น้องเบิ่งดอก ขึ้นเอง แต่ถ้าหนูถอนออกไป มันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้หรอก แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะต้นโตไง ไม่รู้ว่าพริกอะไรเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นบักพริกหยังค่ะพี่น้องนี่ ขึ้นกับข้างถั่วพูแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นเองเนาะค่ะนี่ นี่ลำต้นอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้เอามาให้เบิ่งด้วยค่ะพี่น้อง ดอกถั่วพูนี่ ดอกถั่วพู แม่นค่ะ หมดกำลัง เดี๋ยวจะได้จัดการพรุ่งนี้แหละ วันนี้ต้องไปขายของก่อน หล้าก็ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชม กดไลค์กดแชร์ให้หล้าเด้อ จังใดก็ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วย ผู้ใดมีอีหยังเฮ็ดหยังอยู่ ปลูกหยังอยู่ มีคอมเมนต์ มีวิธีดีๆ แบบใดมาแชร์ให้หล้าแหน่ หล้าก็อยากรับความรู้ใหม่ๆ คือกัน เพราะว่าหล้าก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปทางใดเนาะ ไม่ได้ไปถ่ายกับสวนของใครเนาะ ถ่ายกับสวนของตัวเอง กับรอบคูสาแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้หน่วยผักไซ นี่ก็หน่วยผักไซ ถ้าเปิดหามันก็หลายอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเราเปิดดูข้างล่างน่ะ มันก็เยอะเนาะ กระพุ่มเก่า หนูก็มักใจแต่ผักไซนี่แหละ แต่ว่าหนูก็ไม่กิน นี่ค่ะ หนูก็ชอบปลูกนะ หนูเป็นคนที่ชอบปลูก แต่หนูไม่ชอบไม่กินขม ไม่ชอบกินขม นี่ผักไซก็สิเริ่มไปทางแก่แล้วล่ะมั้งพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ทางใต้พุ่นอีกหน่วยพุ่น หน่วยอีกค่ะเนี่ย เดี๋ยวหล้าขอตัวไปขายของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป กราบขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ด้วยเด้อจ้า